นะครับยังไงก็งานดีๆตรงนี้ขอบคุณทีมงานสามารถศักดิ์สิริอินเตอร์กรุ๊ปครับและทีมงานของคนรุ่นใหม่ เอ็ม ดี กรุ๊ปด้วยแล้วกันนะฮะเดี๋ยวมีหนึ่งงานเพลงนี้มอบให้สำหรับคนที่ อกหักบ่อยๆแล้วกันนะครับจนรู้สึกว่า ตอนนี้ยังไม่อยากมีใครเลยนะฮะหนึ่งงานเพลงนี้ซิงเกิลใหม่ๆจาก Little John นะครับร้องได้ช่วยกันนะฮะ ขออนุญาตเพลงเพลงช้าสักเพลงสองเพลงก่อนแล้วกันนะครับ ฉันรู้เวลาที่เธอไม่อยู่ เธอก็ไป ถึงฉันอภัยให้เธอเท่าไร ยังเหมือนเดิม และตอนนี้ ฉันก็คิดได้ ทำตามหัวใจ ว่าฉันไม่ต้องการ และตอนนี้ คงไม่มีแล้วโอกาสที่ให้เธอ ไกลจากฉันได้แล้ว มันไม่เหลือเวลา ให้แก้ไข สิ่งที่เธอทำ บอกยังให้จำ ว่ามันเจ็บแค่ไหน ให้เพลงนี้เป็นสุดท้าย ได้แต่ส่งให้ไว้ คนใจร้ายเธอต้องยอมปล่อย ยังรักฉัน สิ่งที่ต้องทำและทำในวันนี้ โอเคไว้คุณสมัยแล้วกันนะซิงเกิลใหม่จาก Little John แล้วกันครับ มาแนวผสมกันครับเก็บเกี่ยวความสุขในค่ำคืนนี้ล่าสุด และตอนนี้ ฉันก็คิดได้ ทำตามหัวใจ ว่าฉันไม่ต้องการ และตอนนี้ คงไม่มีแล้วโอกาสที่ให้เธอ ไป จากฉันได้แล้ว มันไม่เหลือเวลา ให้แก้ไข สิ่งที่เธอทำ ต้องย้ำให้จำ ว่ามันเจ็บแค่ไหน ให้เพลงนี้เป็นสุดท้าย ไปจากฉันให้ไว เข้าใจไหม เธอต้องยอมปล่อยอย่ารักฉัน สิ่งที่ฉันขอเธอไว้ ไปจากฉันได้แล้ว มันไม่เหลือเวลา ให้แก้ไข
สุดยอด
สิ่งที่เธอทำ ต้องย้ำให้จำ ว่ามันเจ็บแค่ไหน ให้เพลงนี้เป็นสุดท้าย ไปจากฉันได้ไว้ เข้าใจไหม เธอต้องยอมปล่อยอย่ารักฉัน สิ่งที่ที่เธอก็จบในวันนี้
เดี๋ยวในซิงเกิลใหม่จากลิตเติ้ลจอแล้วกันนะครับฉันไม่ต้องการเธอเธอจบ